สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดกันนะครับ ซึ่งเกาะเสม็ดนี่นะฮะสามารถที่จะค้างก็ได้ไม่ค้างก็ได้นะฮะถ้าเกิดใครที่ไม่ต้องการจะค้างก็สามารถนั่งเรือไป แล้วก็กลับมาโดยที่เรือในรอบสุดท้ายที่จะกลับมายังฝั่งระยองนะครับ ก็คือเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนั่นเองนะฮะ ส่วนวิธีการไปนะครับก็มีเรือ 2 ประเภทด้วยกัน เรือแรกก็คือเรือธรรมดาธรรมดานะครับ ค่า เดินทางที่จะข้ามจาก ท่าเรือตรงฝั่งระยองไปยังเกาะเสม็ดก็คนละ 60 บาท กับอีก 60 บาท ก็คือรวมกัน 120 บาทนะครับต่อคนนะฮะ ส่วนเรือแบบสปีดโบ๊ทนะฮะที่เป็นเรือแบบที่วิ่งเร็วๆนี่นะครับ ก็จะราคา 200 ถึง 250 บาทนะครับ ก็ มีหลายท่าเรือให้เลือกโหท่าเรือตรงนั้นนี่เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือบ้านเพนะฮะหรือสีบ้านเพ หรือว่าท่าเรือนวลทิพย์นะฮะที่ผมไปเนี่ยผมไปท่าเรือนวลทิพย์นะฮะก็เรียกว่าระบบการบริหารจัดการก็เรียกว่าค่อนข้างจะดีมากทีเดียวนะฮะไปถึงก็สามารถขนสัมภาระลง ก่อนได้นะครับ แล้วเราก็จ่ายเงินค่าจอดรถนะฮะ เสร็จปั๊บเขาก็จะพาเราไปที่จอดรถนะเราก็ขับรถตามรถเข้าไปนะไปที่จอดรถ เสร็จปั๊บก็นั่งรถเขาเนี่ยกลับมานะฮะที่จอดรถเขาก็เป็นระเบียบดีนะฮะเสียค่าจอดรถ 50 บาทนะครับ ส่วนถ้าเกิดไปยังท่าอื่นๆ ก็มีหลายราคานะครับ5 80 บาทบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ลองสอบถามแถวนั้นดูนะฮะแต่ที่ผมไปวันนี้ก็คือท่าเรือนวลทิพย์นะครับ
นี่นะครับ เราก็กำลังมุ่งเรือไปที่ เกาะเสม็ดนะฮะมาขึ้นเรือที่ท่าเรือนวลทิพย์ จริงๆแล้วมีท่าเรือเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะแล้วก็เลือกที่ท่าเรือนวลทิพย์นะครับ แล้วก็เขาจะมีพารถ ไปจอดทิ้งไว้นะฮะค่าจอดรถ50 บาท แล้วก็นั่งเรือคนละ 60 บาทไปกลับก็คือ120 บาทนะฮะอันนี้เป็นเรือช้านะฮะถ้าเรือเร็วก็คนละ200 บาท ไปกลับก็350 บาทนะฮะนั่นเป็นเรือสปีดโบ๊ทเรือเร็วนะฮะ ก็นั้นนะฮะก็คือ มีคนไปเยอะแยะเลยนะฮะเกาะเสม็ดเรือเป็นร้อย เรือเป็นร้อยร้อยลำนะฮะ นั้นนะครับเกาะเสม็ด นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไป อยู่เกาะกันนะครับ นี่คือ เรือที่จะไปเกาะเสม็ดนะฮะ อันนี้คือเรือช้าถ้าเกิดจะไปสปีดโบ๊ทก็เป็นลำเล็กๆนะฮะ
เกาะเสม็ดนี่นะครับเป็นเกาะที่มีความสวยงามมากนะฮะน้ำใสปิ๊งอย่างกับกระจกเลยหาดทรายเนี่ยนะฮะขาวจั๊วะนะฮะจนเขาตั้งชื่อเล่นๆว่าเป็นเกาะแก้วพิสดารทีเดียวเพราะว่าทรายเนี่ยนะฮะ ขาวเหมือนแก้วเลยนะฮะ มันจะมีหาดหนึ่งนะฮะชื่อว่าหาดทรายแก้วทรายนี่ขาวจั๊วะแล้วก็ละเอียดสะอาดมากนะฮะน้ำใสมากๆนะฮะเวลาลงไปว่ายน้ำแล้วเพลินมากๆนะครับ เกาะเสม็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดระยองเลยนะซึ่งอยู่ห่างจากชลบุรีมาเลยมาหน่อยเดียวนะครับ ก็ขับรถจากกรุงเทพไปนี่นะฮะถ้าเกิดวันที่รถไม่ติดนะฮะ2ชั่วโมง40นาทีนะครับแต่ถ้าเกิดรถติดหน่อยก็อาจจะ3ชั่วโมงกว่าๆนะฮะก็มาถึงท่าเรือนะครับ ก็ ถ้าเกิดเราออกจากกรุงเทพตั้งแต่เช้าๆนะฮะมาถึงเกาะเสม็ดสักเที่ยงหรือบ่ายโมงนะฮะนั่งเรือไปนะฮะถึงบ่ายสองนะฮะเล่นน้ำบนเกาะเสม็ดนะฮะก็อีก 4-5 ชั่วโมงนะครับแล้วก็นั่งเรือกลับก็ยังสามารถทำได้ภายในวันเดียวนะครับ แต่บางคนขี้เกียจเดินทางเยอะนะฮะก็ไปที่เกาะเสม็ดแล้วก็ค้างเลยฮะก็มีที่พักเยอะแยะเลยนะมีหลายระดับราคาให้เลือกที่พักเยอะมากเลยครับช่วงนี้คนก็ไม่มากด้วย
นี่นะครับ ตรงนี้เป็นหาดทรายแก้วนะครับ ซึ่งก็ มีน้ำที่ใสมาก นะฮะผมก็ถ่ายให้ดูนะครับรอบๆ สังเกตตรงโขดหินนะฮะก็ ตรงนี้น้ำจะใสมากตรงโขดหินนะฮะ เมื่อกี้ผ่านมาหลายโขดหิน ก็จะเห็นน้ำใสๆเต็มเลยนะฮะแล้วระหว่างโขดหิน ก็จะเป็นหาดนะครับ ก็มีร้านเยอะแยะเลย มีคนมีร้านเต็มไปหมดเลยนะฮะ บางร้านก็มีการตกแต่งเป็นธีมต่างๆ ที่สวยงาม ครับ ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ของเกาะเสม็ดนะฮะก็มี อะไรฮะเนี่ยนางเงือกนะฮะ ก็สังเกตน้ำนะฮะเป็นสีใสสวยเลยเป็นสีเขียว นะฮะ ตรงที่เป็นบริเวณโขดหินเนี่ยจะเห็นน้ำก็น่าจะใสมาก นะครับ นี่นะครับเราก็มาถ่ายกันบนภูเขานะฮะแต่ว่าก็เป็นเขาที่ไม่สูงเท่าไหร่ นะฮะบนนี้ก็เป็น บรรยากาศบนภูเขา ที่ มีหลายอย่างนะฮะ ก็มีรูปปั้นของ นี่นะฮะตัวนี้ด้วย นี่ก็เป็นบรรยากาศบนภูเขานะฮะ ที่มานั่งเล่นสบายๆได้ หลบแดด นะฮะมานั่งหลบแดด เวลาเราไปไหนเราก็ขึ้นสองแถวแบบนี้ไปกันนะครับบนเกาะ นี่นะฮะเราก็ลงทุนเข้ามาในน้ำเลยนะฮะลงมาในน้ำ มาถ่ายให้ดูนะครับ ตรงโขดหินนะฮะ ก็ เป็นอย่างนี้นะครับมีคลื่นซัดมาซึ่งตรงนี้เนี่ยน้ำจะใสมากนะครับ น้ำจะใสมากเดี๋ยวผมจะดำน้ำลงไปถ่ายให้ดูนะฮะข้างใต้ว่าใสขนาดไหนนะครับ นี่นะฮะก็เป็นกิจกรรมบริเวณหาดทรายแก้วนะฮะ ก็จะเห็นว่ากิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ มีทั้งคนมาเดินเล่นถ่ายรูปแล้วก็คนว่ายน้ำนะฮะเช่าห่วงยาง นะฮะนั่งเรือก็มี นะฮะก็น้ำใสนะฮะน้ำค่อนข้างใสมาก นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายน้ำให้ดูนะครับ สังเกตน้ำนะฮะ สังเกตน้ำนะฮะว่าใสขนาดไหนนะครับ เราก็ลงมาค่อนข้างจะ หน่อยนึงแล้วนะฮะน้ำก็ยังใสอยู่นะครับ ก็มีคนมาเล่น มาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลย สำหรับการว่ายน้ำที่เกาะเสม็ดนะฮะน้ำก็จะใสมากนะฮะเหมือนกับที่ผมรีวิวไปนะครับวันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับก็ส่องจากข้างบนลงไปนะฮะตอนนี้น้ำลึกถึงประมาณเอวนะฮะเห็นทรายเป็นลอนๆเลย นะฮะทรายสะอาดมากนะฮะไม่มีถุงพลาสติกอะไรเลยนะครับก็อยู่กลางทะเลฮะเดี๋ยวผมจะดำน้ำลงไปดูนะครับว่าจะเห็นประมาณไหนนะครับ นี่ฮะก็ดำน้ำไปดูแล้วฮะให้เห็นถึงความใสนะครับ
ท่าเรือไปยังเกาะเสม็ดนะครับก็ถ้าเกิดเป็นที่ท่าเรือบ้านเพนะฮะมีเรือโดยสารตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงกลางคืนกลางคืนหน่อยเนี่ยก็ต้องรอผู้โดยสารให้มันเยอะหน่อยนึงถึงจะออกเรือนะครับก็
คลื่นซัดเข้ามาอย่างไร
ราคาไปกลับ100 บาทนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีถ้าเกิดเป็นท่าเรือนวลทิพย์นะฮะก็ คนละ ไปกลับ 120 บาทนะครับ เมื่อเราเดินทางไปถึงเกาะเสม็ดแล้วนะฮะก็จะเห็นนะฮะมีรถสองแถวเนี่ย <laughs> มารอรับเต็มไปหมดเลยนะฮะเราก็เลือกเอาเลยว่าเราจะไปหาดไหนนะฮะหาดแรกที่ใกล้ที่สุดก็คือหาดทรายแก้วนะฮะค่าโดยสารรถสองแถวก็คนละ10 บาทเท่านั้นเองนั่งรถสองแถวเนี่ยไปแป๊บเดียวถึงแต่ถ้าเกิดใครมีแรงเยอะก็สามารถที่จะเดินไปได้เลยนะฮะเดินได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มันก็เป็นอ่าวอีกหลายๆอ่าวไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับผมไปในวันนี้ผม ตั้งจุดหมายแรกก็คือไปที่อ่าววงเดือนก่อนนะครับอ่าววงเดือนเสร็จปั๊บผมก็ค่อยๆไล่กลับมานะฮะกลับมาสิ้นสุดที่หาดทรายแก้วนะครับก็หาดทรายแก้วเนี่ยฮะเป็นแหล่งที่มีร้านอาหารมีที่ให้นั่งเล่นแบบจัดเก้าอี้สวยๆริมหาดไว้เยอะแยะเลยนะร้านเต็มไปหมดเลย นะครับก็เป็นที่ที่ถ่ายรูปได้อย่างสวยงามนะครับน้ำใสสะอาดมากนะครับส่วนถ้าเกิดหาดที่ลึกเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆเงียบลงเงียบลงเรื่อยๆใครที่ต้องการบรรยากาศที่ค่อนข้างจะสงบหน่อยก็ให้เข้าไปที่หาดลึกๆหน่อยนะครับ เกาะเสม็ดนี่นะฮะมันเนื่องจากว่าเป็นเกาะนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งชายฝั่งทะเลตะวันตกกับตะวันออกนะฮะแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราชอบให้แสงส่องเข้าหน้าเนี่ยตอนเย็นๆเนี่ยช่วงไหนบางคนชอบให้ มีฉากถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกได้ด้วยนะฮะแล้วก็ไปชายฝั่งทะเลฝั่งที่มันหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ตกนะฮะแต่บางคนเนี่ยตอนว่ายน้ำตอนเย็นไม่ชอบให้มีแสงเข้าตานะเราก็ไป ชายหาดอีกด้านหนึ่งได้นะมันมีหาดทั้งสองด้านเลยให้เลือกนะครับแล้วก็เลือกเอาตามที่เราชอบนะครับ สำหรับกิจกรรมตอนเย็นหลังจากที่พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะฮะโอ้โหผมมองไปนี่ไฟเปิดสว่างมากๆเลยนะฮะมีความสนุกสนานยามค่ำคืนนะมีชายหาด นะฮะ ที่มีร้านอาหารเนี่ยเขาก็มาจัดกิจกรรมเนี่ยให้นั่งรับลมริมทะเลเลยนะฮะแล้วก็มีการโชว์ต่างๆเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของทั้งนักท่องเที่ยวไทยกับต่างชาติเนี่ยมานั่งดูการควงไฟกันนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกนะครับก็ผมปิยะนะครับซึ่งทำ ช่อง YouTube กับเพจ Facebook นะฮะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวประเทศไทยนะฮะที่ใกล้ๆนะฮะสามารถเดินทางไปกลับได้ภายในวันเดียวนะฮะถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe หรือไปกด follow นะฮะกดไลค์บน Facebook Fanpage ของผมนะครับที่ชื่อว่าเที่ยวใกล้ๆนะฮะแล้วเราก็จะทำคลิปนะฮะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพแบบ ไปกลับวันเดียวโดยที่ไม่ต้องค้างนะฮะก็ ไปแบบเพลินๆนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ